ทางบนบกแล้วเนี่ยในน้ำก็ต้องแลความปลอดภัยเหมือนกันครับน้องยิ่งออมทางด้านซ่อนชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการรวมนะครับในการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและก็ทางทะเลนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หลังจากนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้าเกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะมุ้ยเกาะพันเกาะเต้าเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยนาวาเอกณัฐพลสิ้นภูลพ้นนะครับรองผู้อำนวยการซ่อนชนสุราษฎร์ธานีเนี่ยเกบอได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการนะครับนะในขณะนี้ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศที่ลงเรือและไปเกาะไม่ว่าเป็นเกาะมุ้ยเกาะงันหรือว่าเกาะเต้านะครับตลอดจนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในประชาชนก็เดินทางมามากเลยชาวต่างชาติก็มามากหน่อยยอมเพราะเนี่ยทางเรือเนี่ยต้องเล่นะโดยเฉพาะเรือโดยสารสาธารณะเรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือส่วนตัวที่มีจำนวนมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ โดยทางซ่อนชนผักซ่องค่ะโดยซ่อนชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็จัดเตรียมเรือนะคะพร้อมให้การช่วยช่วยเหลือนะทั้งหมดเนี่ยมีห้าลำด้วยกันค่ะก็ประกอบไปด้วยเรือปฏิบัติการความเร็วสูงบริเวณชายฝั่งเรือขับเคลื่อนผิวน้ำด้วยกำลังลมแล้วก็มีเรือจากตำรวจน้ำสองลำนะก็คือมีเรือต่อหนึ่งสามแล้วก็ต่อซ่องเจ็ดศูนย์ที่จะสามารถนำเรือเนี่ยออกไปช่วยเหลือทันทีถ้าว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นในทะเลค่ะและถ้าเกิดว่ามีเหตุข้อความช่วยเหลือค่ะก็สามารถที่จะติดต่อข้อความช่วยเหลือไปได้ที่หนึ่งสี่หกห้าอันนี้เป็นสายด่วนซ่อนชนค่ะติดต่อไปได้ตลอด
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะท่องเที่ยวสุขใจปลอดภัยรักทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นะครับเราก็เห็นอยู่นะครับว่าวันก่อนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเรือไฟไหม้เนี่ยก็มีเรือเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะ
ค่ะ อืม ค่ะ